สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับพี่ไปนะครับกับ krupipe Channel นะครับ วันนี้นะครับพี่ก็จะมีนะครับปัญหาโลกแตกมากๆนะครับสำหรับน้องที่เรียนออนไลน์อยู่กับทางโรงเรียนในทุกวันนี้เนี่ยนะครับมีความรู้สึกว่ามันทำให้ประสิทธิภาพการเรียนของเราและ passion ในการเรียนของเราอ่ะโคตรลดลงเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้พี่จะมาเสนอทางออกให้กับน้องๆที่เบื่อกับการเรียนออนไลน์ และจะทำยังไงถ้าเกิดจะต้องหยุดเรียน หนึ่ง ปีนะครับทางออกแรกเลยก็คือว่าหนึ่งนะครับสูตรนี้นะครับถ้าเกิดน้องคนไหนเนี่ยนะครับอายุยังไม่ถึง สิบหก ปีเนี่ยนะครับน้องก็สามารถที่จะนะครับหาหนทางนะจะไปเรียนเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนนะครับ exchange student เนี่ยหลายประเทศด้วยกันนะครับทั้งอเมริกา แคนาดา ฝรั่งเศสนะครับหรือว่าใครจะไปในโซนเอเชียก็ได้ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยน้องก็ทราบอยู่แล้วว่าในโซนยุโรปเนี่ยเขาได้วัคซีนกันค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็ประเทศเขาเปิดเรียบร้อยแล้วนะครับหนทางที่สองเลยก็คืออายุเกิน สิบหก หรือ สิบหก ขึ้นไปเนี่ยนะครับเราอาจจะมาสอบเทียบ GED นั่นเองนะครับแบบที่พี่ไปดูแลหลักสูตรให้กับน้องๆทั่วประเทศอยู่นั่นเองนะครับเราก็สอบเทียบ GED อ่ามี สี่ วิชาใช่ไหมน้อง น้องก็อาจจะสอบเอาไว้สัก สอง หรือ สาม วิชานะครับแล้วเราก็ใช้โควต้าตรงเนี้ยในการที่จะไปขอสิทธิ์ในการไปสอบแลกเปลี่ยนต่างประเทศ ซึ่งมันมีทั้งแบบแบบไปทุนฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีทั้งแบบทุนที่แบบออก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ความสามารถในการสอบภาษาอังกฤษของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับทางออกที่สองนี่น่าสนใจมาก ถ้าเกิดน้องเนี่ยเรียน GED แล้วก็คงสถานะของการเป็นนักเรียนม.ปลาย ซึ่งข้อดีก็คือน้องไม่ต้องกลับมาซ้ำชั้นที่โรงเรียนเดิม ไม่ต้องจ่ายค่าเทอมฟรีๆ ทั้งๆที่เราไม่ได้ไปใช้พื้นที่ที่โรงเรียน มันก็จะเป็นการประหยัดมากๆนะครับ สอบเอาไว้สัก สาม วิชาก็ได้ แล้วก็ขอทุนแลกเปลี่ยนไปต่างประเทศที่เราอยากจะไปนะครับ ในหนึ่งปีที่เราจะต้องหยุดตัวเอง freeze ตัวเองนั่นน่ะ พี่คิดว่ามันก็เลยจะเป็นเรื่องราวดีๆที่เราเนี่ยนะครับจะได้ไปเรียนรู้บนโลกของความเป็นจริง และการไปแลกเปลี่ยนต่างประเทศเนี่ยซื้อคอร์สภาษาอังกฤษให้ตัวเองทั้งชีวิตนะครับ และหนทางที่สามนะครับก็คือว่านอกจากสอบเทียบ GED แล้วเนี่ยก็ยังมีการสอบเทียบของระบบ IGCSE นะครับซึ่งเป็นระบบสอบเทียบของประเทศอังกฤษนั่นเอง ซึ่งระบบนี้เนี่ยนะครับอ่าช่วงนี้กำลังจะอยู่ในช่วงที่น้องจะต้องเตรียมตัวสอบแล้วนะครับ วิชาของ IGCSE เนี่ยนะครับจะมีวิชาที่น่าเรียนน่าสนใจมาก เช่น accounting นะครับ หรือแม้กระทั่งวิชาแบบการใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่สองนะครับ หรือแม้กระทั่งวิชา biology ของเขาก็จะมีการแบ่ง step ตามความถนัดนะครับที่เด็กเนี่ยสนใจแล้วก็ต้องการเรียนรู้เพิ่มเติมนะ ซึ่ง IGCSE เนี่ยมันจะมีจัดสอบแค่ปีละ สอง ครั้งเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวรอบที่ สอง ของปีเนี่ยนะครับพี่จะทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้เอาไหมเพื่อที่เราจะได้เข้าไปดูว่า เฮ้ย เปิดโลกมาก มันเหมือนเป็นการออกแบบวิชาเรียนที่จะพาตัวเราเนี่ยนะครับสามารถต่อยอดไปสู่อาชีพในอนาคตได้นะครับอ่าพี่เสนอไว้ สาม ทางนะ ทางแรกก็คือให้น้องเนี่ยนะครับไป แลกเปลี่ยนต่างประเทศไปเลยนะครับ แล้วก็คง status ของการเป็นนักเรียนโรงเรียนเดิมไว้ก็ได้ทำการ drop สอง มาเรียน GED แล้วก็สอบให้ครบ สาม วิชาแล้วก็ไปต่างประเทศ และทางที่ สาม ก็คือการสอบ IGCSE นั่นเองนะครับ แต่ว่า IGCSE เนี่ยมันต้องสอบผ่าน ห้า วิชานะครับ แล้วก็ปีหนึ่งจะสอบได้แค่ สอง ครั้ง GED เนี่ยสอบได้ทั้งปีเลย เดือนหนึ่งก็หลายรอบมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องคนไหนสนใจหรือมีปัญหาทางออกมาร่วมพูดคุยกันได้ในแชทนี้นะ พี่อ่านเจอปัญหาของน้องทุกวันในการเรียนออนไลน์นะครับที่ประสิทธิภาพไม่มีนะครับโอเคนะ เดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ทุกอย่างเนี่ยไว้ให้ข้างล่างคลิปของพี่เลยนะครับโอเค วันนี้พี่ไปก็ขอตัวไปก่อนนะ วันนี้ขออนุญาตมาบอกเทคนิคง่ายๆแค่นี้เองนะว่า หนึ่ง ปีถ้าไม่ได้ไปโรงเรียนจะทำอะไร สวัสดีครับ